ฝั่งนี้การแทงหน่อจะติดกันเลยนะคะ ดูจาก ลำ อันนี้ลำของเขา ต้นสวยสมบูรณ์ หน่อการแทงหน่อ นี่เลยค่ะ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สวยๆเลยค่ะ สามหน่อ สี่หน่อ แล้วก็ห้าหน่อ ติดกันตรงนี้เลยนะคะห้าหน่อ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนไผ่ซางหม่น ไผ่ซางหม่นเป็นไม้ที่นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ นานาได้เยอะแยะมากมาย เป็นที่ต้องการของ ไม้ไผ่แปรรูปนะคะ ไม่พอ ยังกินหน่อได้ด้วย เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาดู หน่อไม้ ต้นไผ่ซางหม่นนะคะ จากคลิปที่แล้วติ๊กพาทุกท่านมาชมลำไผ่ต้นไผ่ซางหม่น มีลักษณะต้นสวยตรง เป็นไม้ไผ่ที่นำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ นิยมกันแพร่หลายเลยนะคะ ในการแปรรูป ลำก็จะมีลักษณะที่ สวยงามต้นตรง วันนี้พาทุกท่านมาดูหน่อไผ่ซางหม่นนะคะ ที่สวนนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่า ในแต่ละกอจะมี หน่อไม้แทงออกมาหรือเปล่าในช่วงฤดูกาลนี้ หน่อไผ่หน่อไม้ก็เริ่ม มีการออกมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เริ่มแตกหน่อ แตกกอออกมา กอใหญ่ๆกอนี้ ลำสวยๆก็เริ่มมี หน่อออกมาแล้วค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ หน่อไผ่หน่อไม้ สวยๆเลยนะคะ เริ่มแทงออกมา ฝั่งนี้มาดูกันค่ะ ล้อมรอบฝั่งนู้นก็มีอีกค่ะก้อนนี้ หน่อกำลังออกมาเล็กๆ มาดูฝั่งนี้กันอีกค่ะกอนี้ นี่ค่ะหน่อ สองหน่อสวยๆเลยค่ะ ฝั่งนี้อีกค่ะหนึ่งหน่อ แล้วก็มีหน่อเล็กๆอีกตรงนี้ค่ะ เริ่มออกมาแล้ว มาดูกอฝั่งนี้กันอีกค่ะ นี่เลยค่ะหน่อ ออกมาแล้ว ฝั่งนี้อีกค่ะ นี่เลยค่ะ กอนี้ยังไม่มีหน่อค่ะ มาดูกอฝั่งนี้กันอีกค่ะ กอนี้ยังไม่แทงหน่อเลยค่ะ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เริ่มมีหน่อออกมาแล้วค่ะ หน่อที่แทงออกมา กำลังเล็กๆอยู่ค่ะเริ่มแทงหน่อแล้วช่วงนี้ นี่เลยค่ะเล็กๆ กอนี้ก็เริ่มออกมาอีกแล้วค่ะ ดูกอนี้กันค่ะ กอนี้ยังไม่ ออก เดี๋ยวเรามาดูกันทุกกอเลยนะคะ ว่าเขาแทงหน่อออกมา หรือยัง สำหรับกอนี้ กอนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ โอ้มาทางนี้เจอแล้วค่ะ สองหน่อเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แทงหน่อออกมาแล้วก็อีกตรงนี้ โอ้ตรงนี้สวยๆเลยนะคะหน่อ แล้วก็มีอีกโอ้ ถ้าเราไม่เปิดดูดีๆก็จะไม่เห็นนะคะต้องเปิดแบกดู นี่เลยค่ะ แล้วก็หน่อนี้ เดี๋ยวดูกอนี้กันค่ะ กอนี้ก็เลอะเทออกเลยค่ะนี่ไงหน่อไผ่ หน่อไม้ นี่เลยค่ะ เริ่มแทงออกเล็กๆสองหน่อ ฝั่งนี้ทางนี้ค่ะ นี่เลยค่ะเริ่มแล้ว นี่เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีอีกค่ะ นี่ฝั่งนี้ นี่เลยค่ะ สวยๆเลย มาดูกอนี้ค่ะ กอนี้กัน สวยๆเลยค่ะหน่อนี้ หน่อนี้โตขึ้น นี่ค่ะ แล้วก็ติดกัน แบบนี้ แล้วก็มีเล็กๆออกมาอีกแค่นี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีอีกค่ะ ออกเยอะเลยนะคะ เริ่มออกมีหน่อออกมาเยอะเลยนี่ค่ะ แล้วก็นี่อีก เล็กๆนี่เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีอีกค่ะ กอนี้ นี่เลยค่ะ ถัดมาฝั่งนี้ โอ้สวยเลยค่ะ อันนี้ก็เริ่มออกเล็กๆค่ะ โอ้ฝั่งนี้ออกเยอะเลยค่ะนี่ติดๆกันเลย สวยๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะออกเยอะเลย ถ้าเราไม่เปิดเคลียร์ดูก็จะไม่รู้ว่าเขาออกหน่อ ออกเยอะเลยนะคะช่วงนี้ เริ่มแทงหน่อออกมาแล้วสำหรับ หน่อไม้ไผ่ซางหม่น กอนี้ค่ะมาดูค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ติดกันเลยค่ะเนี่ยตรงนี้ ฝั่งนี้อีกค่ะ นี่ออกมาแล้ว มาดูกอฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้การแทงหน่อจะติดกันเลยนะคะ ดูจาก ลำ อันนี้ลำของเขา ต้นสวยสมบูรณ์ หน่อการแทงหน่อ นี่เลยค่ะ หนึ่งหน่อสองหน่อ สวยๆเลยค่ะ สามหน่อสี่หน่อ แล้วก็ห้าหน่อ ติดกันตรงนี้เลยนะคะห้าหน่อ ฝั่งนี้อีกค่ะ หกหน่อ เจ็ดหน่อ แปดหน่อ เก้าหน่อ 10หน่อ ฝั่งนี้กอนี้ไผ่ หน่อไผ่จะออกเยอะกว่าเขาเลยนะคะ กอนี้มีอยู่ทั้งหมด10หน่อ ช่วงฤดูกาลนี้ต้นไผ่ซางหม่น เริ่มแทงหน่อออกมา เยอะเลยนะคะ แทบจะทุกกอเลยในที่นี่ก็ว่าได้ ซึ่งเป็นความอุดมสมบูรณ์ในช่วง ฤดูหน้าฝนนี้นะคะทำให้หน่อไม้มีการแทงออกมา แทบจะทุกกอเลยนะคะ สำหรับไม้ไผ่ซางหม่นนี้เป็นไม้ ที่นำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ เป็นที่นิยม ในการนำมาแปรรูปไม่พอ หน่อไม้ไผ่ซางหม่นหน่อไผ่นี้ ก็นำมาประกอบอาหาร เป็น ที่นิยมกันอีกนะคะ รสชาติอร่อย ไม่แพ้กับไผ่ชนิดพันธุ์อื่นเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ